คลิปนี้สิมาเว้าเรื่องเล่าวของพ่อหัวหน้าวงกับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะพี่น้องก่อนอื่นกล่าวคำว่าสวัสดีกับพ่อพ่อแม่แม่ FC สุผู้สุคนก็แล้วกันนะคะ FC หลาน้อย FC พ่อโจ FC เพชรแสงตะวัน Jo ทู นะคะพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะคะประกอบสิมาเว้าเรื่องเล่าวของผลโหวตมื้อวานนี้มื้อวันที่สิบสี่ที่ผ่านมานะคะ เป็นเรื่องเล่าของผลโหวตจากคมชัดลึกนะคะพี่น้องซึ่งก็มีชื่อของอุ๋งอิ๋งได้เข้าประกวดนะคะพี่น้องต้องบอกว่าถือว่าเป็นเป็นหนึ่งในมีโอกาสลุ้นรางวัลตรงนี้นะคะพี่น้องแต่บ่ได้ถือว่าเป็นเรื่องเล่าอะไรมากมายนะคะถือว่าเป็นเรื่องเล่าของการโหวตกันมาระยะหนึ่งแล้วซึ่งก็ถือว่าเป็นมือสรุปผลโหวตนะคะมันก็เป็นเรื่องธรรมดาพี่น้องเรื่องเล่าของโค้งสุดท้ายเฮาบ่สามารถจะคาดการณ์ถึงได้นะคะในที่สุดก็คืออีหลาน้อยเองเฮาก็บ่ได้ได้รับรางวัลก็บ่ได้เป็นปัญหาใดๆนะคะพี่น้องเรื่องราวของการโหวตก็คือโหวตเนาะพี่น้องเนาะเออไผใดก็ยินดีนำสุผู้สุคนนั่นล่ะนะคะที่นี่ในระหว่างที่รอว่าผลจะออกมาตอนใดยังไงเมื่อบ่ได้มีเอ่อเอิ้นว่าบ่มีบ่ได้รับการติดต่อเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้รับการติดต่อแอดเพนเองก็คิดไปถึงมือที่อีหลาน้อยได้รับรางวัลเพราะรางวัลนี้อีหลาน้อยเคยได้รับแล้วเมื่อปีที่แล้วได้รับถึงสองรางวัลเลยทีเดียวในระหว่างที่อีหลาน้อยขึ้นรับรางวัลนั้นก็มีผู้เข้าประกวดร่วมกันหลายคนนะคะพี่น้องเพิ่นก็บ่ได้ไปได้ล่ะพี่น้องเมื่อบ่ได้เพิ่นก็บ่ได้ไปแม่นบ่ล่ะพี่น้องก็เช่นเดียวกันนั่นล่ะเพิ่นบ่แจ้งข่าวมาว่าอีหลาน้อยสิได้ไปหรือไม่จังใดเมื่อบ่แจ้งมาก็แสดงว่าไม่ไม่ได้ไปนะคะหรือก็แสดงว่าบ่ได้ก็บ่ได้เป็นปัญหานะคะพี่น้องเพราะก็ถือว่าเป็นเรื่องเล่าของการตระเตรียมงานในมือทั้งหน้าเดินหน้าต่อไปนะคะพี่น้องคิดไว้ทำไว้ต้องบอสโจนั่นแหละนะคะเอาตามนั้นเนาะพี่น้องผลโหวตวางใดก็รับยอมรับตามนั้นนะคะพี่น้องและแล้วก็คือก็ต้องขอบบุญขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ที่เพิ่นตั้งอกตั้งใจในการโหวตนะคะตรงนี้ก็ถือว่ามันเป็นเรื่องเล่าของความเต็มที่ของทุกคนแล้วนะคะและพร้อมกันนี้เพิ่นก็โพสต์อีกคลิปหนึ่งนะคะพี่น้องเพิ่นบอกว่าสำหรับผมและลูกกับลูกมีธุระหลายอย่างที่ต้องทำไม่ได้เดินทางไปลุ้นผลคมชัดลึกนะครับเออความหมายตั้งแต่มือพุ่นละนะคะพี่น้องขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกการโหวตนะคะนี่คือสิ่งที่บอสโจเพิ่นได้โพสต์มาหลังจากที่คาดการณ์ว่าน่าจะพอรู้เรื่องแล้วล่ะนะคะก็บ่ได้ถือว่าเป็นปัญหาใดๆนะคะพ่อพ่อแม่แม่ FC สุผู้สุคนก็เต็มที่แล้วนะคะได้ก็ได้บ่ได้ก็บ่เป็นหยังเพราะอีหลาน้อยเฮาเองก็เคยได้รับมาแล้วนะคะก็ยินดีกับผู้ที่ได้ไป และมือทั้งหน้าก็คือถือว่าเป็นเรื่องราวอีหลาน้อยเฮาเอิ้นว่าเบอร์หนึ่งอยู่แล้วนะคะพี่น้องเบอร์หนึ่งในใจพ่อพ่อแม่แม่เบอร์หนึ่งในความเป็นหมอลำของอีหลาน้อยล่ะเบอร์หนึ่งในสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ล่ะนะคะและมือทั้งหน้าก็สิได้ร่วมงานกันสำหรับผู้เพิ่นที่เคยเพิ่นได้ไปแล้วก็ได้เคยร่วมงานกันแล้ว นะคะบ่ว่าเป็นไผเขาประกวดนะคะพี่น้องล้วนแล้วแต่เคยร่วมงานกันมาก่อนนะคะก็เห็นหน้าเห็นตากันอยู่นะคะถือว่าเป็นเรื่องเล่าวของการโหวตมีแพ้มีชนะเป็นเรื่องธรรมดาผู้คนได้ก็ให้เพิ่นแม่นบ่ล่ะพี่น้องเฮาได้เฮาก็เอาแม่นบ่ล่ะ เนาะตามนั้นนะคะพี่น้อง ที่นี่บอสโจเพิ่นก็เลยได้เว้าเรื่องราวของคิวงานที่เพิ่นเว้าว่ามีธุระหลายอย่างที่จะต้องทำเพราะว่าการที่จะไปนั่งลุ้นรางวัลนะคะพี่น้องถ้าสมมุติว่าได้รางวัลก็ต้องไปนั่งอยู่เป็นมือพุ่นละนะคะฉะนั้นแล้วก็เลยถือว่าเป็นเรื่องราวของการ เมื่อบ่ได้ก็ไปเฮ็ดแนวอื่นเป็นเรื่องธรรมชาตินะคะ บอสโจเพิ่นก็เลยได้โพสต์ละเอ่อเรื่องราวของคิวงานด้วยบัดนี้พี่น้อง ยาวเหยียดจนฮอดสิบห้ากรกฎาคมเลยทีเดียว นะคะเดี๋ยวไอ้เพื่อนจีเว้าให้ฟังจักหน่อยนะคะเออคิวร่วมกับรายการทีวีและอ่าพบสื่อดังนะคะของพ่อโจอุ๋งอิงและทีมงานหนังค่ายออกนะคะและทีมหนังค่ายออก นะคะก็คือมีอยู่ดังนี้ วันที่สิบเก้าพฤษภาคมพ่อเหย้ากับบอสโจนะคะสิไปรายการโต๊ะหนูแหม่มนะคะพี่น้อง วันที่หนึ่งมิถุนายนรายการลูกทุ่งสแควร์นะคะพี่น้องเอออนุสาวรีย์ ชัยสมรภูมินะคะพี่น้องกลางเว้นบ่ายสองพ่อโจอุ๋งอิงและทีมคายอ้อพี่น้องนี่ถือว่ารับเชิญไว้แล้ววันที่หนึ่งมิถุนายนนะคะไปเจอกันได้เด้อพี่น้องเด้ออนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะคะพี่น้องเวลาบ่ายสองนะคะ ส่วนเดือนมิถุนายนนะคะพี่น้องถือว่า แทบจะเต็มเดือนนะคะพี่น้องก็คือจัดสรรเวลาไปพบปะนักเรียนนักศึกษามหาลัยนะคะพี่น้องรอ confirm วันวอเวลานอกนะคะพี่น้องนะก็คือไปพบปะเรื่องเล่าของภาพยนตร์เรื่องค่ายอ้อนี่แหละนะคะพี่น้องพ่อโจอุ๋งอิงและทีมหนังค่ายอ้อ นะคะพี่น้องทั้งเดือนนี่พี่น้อง เพิ่นจัดสรรเวลาลงนะพี่น้องไปหาถึงนักเรียนนักศึกษาแล้วก็ไปถึงมหาลัยพร้อมนะคะส่วนวันที่สิบเอ็ดนะคะพี่น้องพ่อโจอุ๋งอิงตอนเช้านะคะพี่น้องรายการไม่ปลดหนี้ ตอนเย็นรายการหม่ำโต๊ะเดียวนะคะพี่น้องนี่คือรายการที่สิได้ไปนะคะวันที่สิบเอ็ด มิถุนายนเด้อพี่น้องเง่าไปเป็นเดือนมิถุนาแล้ว สิบเก้ามิถุนายนน้องตูมตามกับน้องเบลนะคะพี่น้องพระเอกกับนางเอกภาพยนตร์เรื่องค่ายออกนะคะพี่น้องถ่ายรายการหัวท้ายไก่ก่อนนะคะพี่น้องประมาณนั้นเนาะซื้อซื้อรายการเพิ่นนะคะกะรอๆนะคะพี่น้องวันที่สิบเก้ามิถุนาเพิ่นสิแจ้งเวลาอีกที่นะคะพี่น้อง ส่วนรายการแฉ confirm มาแล้วรอรอ confirm นะคะพี่น้องและ รายการออนไลน์อีกนะคะพี่น้องอีกหลายรายการนะคะคุยแซบโชว์รอ confirm วันที่เด้อพี่น้องเด้อรอรอเด้อพี่น้องเด้อผมยังบ่ทันได้แจ้งมือสำหรับคุยแซบโชว์พ่อโจอุ๋งอิ๋ง เรื่องเล่าของภาพยนตร์ค่ายออกพี่น้องต่อไปนี่นะคะมิถุนารอ confirm รายการใหญ่พี่น้องรายการใหญ่รายการหยังพี่น้องเออมิถุนามีรอ confirm จากรายการใหญ่พร้อมเด้อพี่น้องอย่าบอกเด้อว่าเป็นของพี่หนุ่มนะคะพี่น้องตามนั้นนะคะพี่น้องเขาไปทางดีนะคะ วันที่สิบสองกรกฎาคมพี่น้องบานนี้ รายการ The Ghost Radio เออรายการของพี่แจ็คสัมภาษณ์สดพ่อโจนะคะพี่น้องเออรายการผีๆด้วยนี่พี่น้องนะคะส่วนวันที่สิบสามมีการไหว้นะคะพี่น้องเออรอบสื่อมวลชนอีสานที่ขอนแก่นเด้อพี่น้องวันที่สิบสามซึ่งเป็นวันเกิดของอีหลาน้อยพร้อมนะคะมีการไหว้คายอ้อใหญ่ที่สุดที่จังหวัดขอนแก่นเด้อพี่น้องเด้อวันเกิดของอีหลาน้อยนะคะ รอบสื่อมวลชนคลายอ้อนะคะวันที่สิบห้าพี่น้องสิบห้ากรกฎาคมรอบสื่อมวลชนคลายอ้อนะคะพี่น้องกาล่าพรีเมียร์นะคะพี่น้องที่กทมพี่น้องเอ้ยสุดยอดบ่นี่คืองานที่เพิ่นไล่ไม่เฮาฟังนี่พี่น้อง วันที่สิบเจ็ดเอ่อวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมก็คือถือว่าลงฉายทั่วไทย ลงฉายทั่วประเทศนะคะพี่น้องเออเดินสายพบปะแฟนๆที่หน้าโรงหนังอีกนะคะพี่น้องทั่วประเทศจนจะจนถึงสิ้นเดือน กรกฎาคมนะคะพี่น้องนี่คืองานยาวอีหลีพี่น้องนะคะ บอโจเพิ่งก็เลยบอกว่าขอขอบคุณ ทุก รายการนะคะพี่น้องที่ติดต่อเข้าร่วมรายการและพ่อโจอุ๋งอิ๋ง ทีมงานค่ายอ้อพร้อมเสมอครับประสันยังมาเชิญได้อีกนะคะพี่น้องวันไหนว่างเขามาจัดสรรใส่เอานะคะยินดีกับอีหลาน้อยกับพ่อโจนะคะพี่น้องนี่คืองานใหญ่รออยู่ทั้งหน้านั่นเองนะคะพี่น้องขอบคุณขอบคุณสุภูสุคนที่เขามารับชมเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณเป็นอย่างสูงนะคะหากท่านไหนเขามาแล้วยังบ่กดติดตามฝากกดติดตามน้ำแน่นะคะพี่น้องหรืออยากจะ สนับสนุนทางช่องก็กด Super Thanks หรือเขามาเป็นสมาชิกช่องนะคะพี่น้องไอ้เป็นปักลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะพี่น้องขอบคุณหลายๆด้วยจ้าเด้อเฮงปังๆจ้า
ค่ะอีหลาก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน เอ บี จี ในเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่ด้วยจ้า
แม่ติดตามช่องเพชรแสงตะวัน ค่ะ เอ บี จี เอ บี จี โอ้ เอ บี จี ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ